ตอนนี้เกิดเรื่องแล้วครับผม เกิดเรื่องไม่ดีมากๆเลยอ่ะ คือตอนนี้แฟนผมไม่สบายหนักมาก คือตัวร้อนตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว วันนี้ยังไม่ดีขึ้นเลยครับ เออเมื่อเช้าผมวัดไข้นะ สามสิบแปดองศา คือไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลย แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วอะคือจะบอกว่านัทเป็นคนที่ไม่สบายบ่อยมากๆ ทุกคนอาจจะเห็นใช่ไหมเออครั้งที่แล้วนัทก็เป็น ครั้งนี้เพิ่งผ่านมาไม่กี่เดือนก็เป็นอีก เพราะว่าช่วงนี้เห็นบอกว่ามีไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้น ไม่รู้ว่านัทจะเป็นไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่หรือเปล่า ถ้าวันนี้อาการไม่ดีขึ้น เดี๋ยวพรุ่งนี้บอสจะพาไปโรงพยาบาลครับผม บอยก็ซื้อโจ๊กมานะครับผมสำหรับเอ่อผู้ป่วยโดยเฉพาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปป้อนดู วันนี้น่าจะกินข้าวได้แล้วมั้งผมว่า อันนี้น้ำร้อนผสมกับน้ำอุ่น เอ่อคลิปนี้จะบอกว่าเป็นการดูแลแฟนแล้วกันนะครับผมทุกคน คือเป็นห่วงแฟนมากตอนเนี้ย ขอให้หายไวๆนะ ทุกคนคอยเป็นกำลังใจให้นัดด้วยนะครับปาทุกคนขึ้นไปข้างบนห้องก่อน เอาโจ๊กแล้วก็น้ำอุ่นของผู้ป่วยไปให้กินกันครับ โอ้ ตัวร้อนอยู่เลย ตัวเอง เธอ เป็นไงบ้าง ลุกมากินข้าวมา ไหวไหม ตัวไม่ค่อยร้อนมากเลย มาลุกลุกมากินข้าวกันมา เดี๋ยวเช็ดตัวให้ เอา มากินข้าว ไม่กิน เดี๋ยวก็หายนะ เดี๋ยว กินข้าวแล้วก็เช็ดตัว โอเคไหม ป้อนข้าวนะ นี่เขาไปซื้อโจ๊กมาให้เลย นี่ วันนี้ต้องกินให้ลงนะ
ไม่กิน
กินนิดนึงนี่
อยากกินปากมันขม
ไม่ถ้าเธอไม่กินเธอจะกินยาได้ไงเร็วๆไม่งั้นไม่หายนะ เอาหมูด้วยอ่ะนี่ ชึบ กินเลยอ่ะ อืมเก่งมาก เก่งมาก อีกคำหนึ่ง หลายๆคำเลยจะได้หายไวๆ แล้วก็จำไว้นะได้มีอะไรมาแกล้งเขาอีก โอเคไหม
ผมไม่ไหวแล้ว
ไหวนะ อืม อ้าปาก อ่า เก่งมาก นี่ วันนี้เห็นเธอกินได้เขาก็มีความสุขแล้วเนี่ย เออ ขึ้นไป เออเธอเธอ เออ เออ ไหวปะ เออ เฮ้ย เธอ เอ้ย เธอ
บอกว่าไม่ไหวไง หนาว
เอาก่อนนะ ไม่ถ้าเธอไม่กินเราจะหายไหมเนี่ย
ไม่เอาให้กินก่อน
กินนะจะได้หายไวๆ กินทีละเม็ดแล้วกันจะได้ไม่อ้วก อ้าปาก อ้าปากก่อน อ่า ไปอีกเม็ดนึง ไม่อ้วนนะ ห้ามอ้วนนะ อ่ะ
อ้าวจะอ้วกแล้วไม่เอาแล้วเดี๋ยวกินยาหลายอันเดี๋ยวอ้วกเอา
เอา
เดี๋ยว
เธอป่วยเธอต้องนอนพักเยอะๆเข้าใจไหม ไม่ต้องเป็นห่วงงานเดี๋ยวเขาทำเอง เดี๋ยว วันนี้ขอคุณหมอตรวจไข้หน่อยนะครับ แล้วก็ถ้า ไข้หวัด หรือว่าตัวร้อนยังไม่หายเดี๋ยวคุณหมอขออนุญาตฉีดยานะครับ ฉีดยาได้ไหมครับ เธอเนี่ยไม่สบายตลอดเลยหืมแต่ถ้าคืนนี้อาการไม่ดีขึ้นนะ พรุ่งนี้ต้องไปโรงพยาบาลรู้ไหม
ไม่เอาไม่ไป
อย่าดื้อดิไม่ไปจะหายไหมเนี่ย
ไม่เอากลัวโดนฉีดยา
เอาคนไม่สบายก็ต้องโดนฉีดยาอยู่หรือเปล่า
ไม่เอาไม่อยากฉีดยา
จะหายไหมเนี่ย แล้วหน้าโทรมหมดเลยหืม นี่ คุณหมอขอแปะโคฟีเวอร์หน่อยครับ จะได้ลดไข้ แล้วก็ขอเช็ดตัวหน่อยครับ เอาไหม
ไม่เอา
นี่เอาน้ำอุ่นมาแล้วนะ ลุกขึ้นหน่อยขอเช็ดหลังหน่อย ลุกหนึ่งสองสาม
โอ้ยปวดตัว
เดี๋ยวก็หายครับ เดี๋ยวเสื้อผ้ามาให้ใส่ อยู่นี่แหละ
โอ้ย
อืม ห้ามป่วยเลยนะอืม เข้าใจไหมเนี่ย
ใครห้ามได้
เราต้องห้ามตัวเองด้วยว่าห้ามป่วยแล้ว
ใครจะอยากป่วยเราบ้าเปล่า
ไม่งั้นดูแลไม่ไหวแล้วเนี่ย หนาวไหม เอาผ้าห่มพอด้วย ห่มไปสองชั้นเลย
หนักก็ดี
อืม
หนัก
ไม่หนัก
A few moments later.
อ่าโอเคครับทุกคนหลังจากเมื่อกี้เราก็ไปป้อนข้าวเอ่อ เช็ดตัวนะครับผมตอนนี้บอสก็ จะมาทำงานต่อ กลัวหลายคนจะไม่สนุกอะดิ ถ้า คลิปนี้มันจะไม่มีอะไร เดี๋ยวบอสขออนุญาต ทุกคนห้ามด่าบอสนะถ้าบอสจะทำบางสิ่งบางอย่างกับนัท โอเคไหมเพราะว่าสิ่งที่บอสจะทำอ่ะเพื่อทุกคนเลยไม่ใช่เพื่อทุกคนนะเพื่อตัวเราเองด้วยก็ไม่ได้แกล้งแฟนนานแล้วครับ เดี๋ยวบอสก็จะเอา product ของเรานะครับผมอันนี้คือโซวอนอ่าใครยังไม่เคยใช้นะรีบมาซื้อใกล้หมดแล้วนะครับผมเราจะเอาไป แกล้งแฟนกันครับโดยการเราจะ เดี๋ยวดูแล้วกัน แกล้งคนป่วยมันก็สนุกเหมือนกันนะครับผมเจอกันข้างบนอีกรอบนึง
อืม ไอ้ เธอ เรามาแกล้งกันทำไมเนี่ย โอ้
แกล้งคนป่วยมันสนุกอะ
ไอ้บ้า เราดูเข้าปากเขาอะไรหมดแล้วแล้วเขาเป็นไข้อยู
โอ้ขอ่โทษครับ โอ้เลอะหมดเลย โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายทุกคนโอ๊ย